ครับผมก็ วันนี้ก็จะมาเปิดตู้ นางงิสะชุดว่ายน้ำกันนะครับ ก็เป็นตู้ที่ผมรอคอยนะครับผมจากตู้โดยกำลังตีน้องเซอามานะครับผมก็ <laughs> โอเค ก็ผมก็ไม่มีตั๋วเหลือแล้วนะ กับเพชร 58,000นะครับหวังว่าจะไม่หมดตัวเนาะ ขอไม่โดนกำลังตีพอ โอเคปะ เริ่มเลย แป๊ว ก็ผมอัดตอนคลิปตอนดึกเลยนะครับมันจะเสียงดังมากไม่ได้เนาะ สู้ ม่วงหลุดมาได้ไงวะ
ミレニアムサイエンススクール。最高のご奉仕を
ดูทรงน่าจะเป็นตัวเก่าชัวร์เลย
試練が怖いとき。
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยอะ
ミレニアムサイエンススクール。
正義実現委員会。
อัดเสียงติดไหมนะโอเคอัดติด
小さいからって舐めないで。本の中の物語のご主人様と一緒に。
ปึ๊บ ใบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย อาชัปป้าหลุดเลทป่ะนี่โอเคหลุดจริงด้วย ได้ใครวะ อุ้ยได้อยู่นะ
ようやく見つけました。
เป็นตัว เฟสตัวเก่า
もう逃がしませんわ。
อ่ะเป็นเฟสเหมือนกันเนาะ โอเค ได้เฟสมาหนึ่งตัวละครนะครับ
それで、今から何をすればいいの？
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นตัวใหม่นะ ไปต่อเลยนะครับ ช่างไม่ออกเลย ไม่ออกเลย ไม่เป็นไรครับ กดข้ามไปเลย
私が来てもよかったんでしょうか。
โอเค
邪魔だと思いましたら、
ผ่านมาแล้ว20โลนะผมออกไปแล้ว1 ตัวละคร
いつでもおっしゃってください。
ขออย่างเดียวนะครับ ไม่หน้าตู้อย่าซ้ำก็พอ อย่าซ้ำก็พอ กี่ใบวะอุ้ย3ใบเลย
ミレニアムサイエンス会えて嬉しい。
นะครับลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย3ใบเลย
ゲヘラ学園給食部のジュリ。説明や解説が必要な。お会いできて嬉しいです、
ถึงยังวะเอายัง
先生。自警団任務の延長ですね。
เอ้ยอัพพู
こんにちは、先生。
เฮคิยาโคอีกแล้วใครวะ
百夜行連合学院。
ชื่ออะไรเพียนาปะ จริงด้วยเพียนาไก
みそのミカ、ついに登
โอ้ได้มิกะมานะครับ
条件はクリアされました。
หลุดเลย3 4ตัวละครแล้วนะ
私たちは今日この瞬間を
ได้ตัวใหม่ 1 2ตัวนะครับ
絆と定義し、証明することになるでしょう。
โอเค30โลผ่านไป โอเคตัวนี้ข้ามเลย ไม่มีม่วงเลย
夢かと思った。
สคริปต์
今この瞬間。
40โลผ่านไป หลุดมาแล้ว4ตัวละคร
こんにちは、
ใหม่2ตัวละคร
先生。これからよろしくね。
โอ้โห เกลือจัด <laughs> ทองเนาะทองแค่ใบเดียว
私が来ても
อันนี้ข้ามเลยนะครับ 50 โลผ่านไปแล้วนะครับทุกคน
よかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
ปึ๊บ
いつでもおっしゃってください。
โอเคไม่ม่วงเลย โอ้ย
私が来ても
ทองก็ได้นะ จะได้
よかったんでしょうか。
อาลิกมามา
邪魔だと思いましたら、いつでもおっしゃってください。
โอเค ม่วงนะครับ หลุดอีกไหมเนี่ย พอแล้ว โอ้ใบแรกเลย <laughs> ปวดหัวเลย
船外鏡高級。
ได้คิสกิมานะครับ
白衣の天使が
หลุดมาแล้ว5ตัวละครนะ
あなたを訪ねてきましたよ。
70โลผ่านไปแล้วนะครับ โอเค ม่วงอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย skip เลยแล้วกัน
試練が怖い時、
ดูทรงไม่น่าได้แล้ว
苦難には。
ไฮคิยาโคเป็นไรกับโรงเรียนนี่
夏、
80โลแล้ว
海、楽しみでいっぱいですね、先生。
เดี๋ยวนะ ผมกดถูกตู้หรือเปล่า
もちろん、修行も忘れていませんよ。
ม่วงหลายใบอ่ะ 6-7 ใบอ่ะ
ゲヘナ学園
โอ้ย
給食部のジュリと言います。
90โลแล้วนะครับ
お腹が空いたら
100 โลไม่ออก
いつでも私に言ってくださいね。
เศร้าใจจัด โอเค ข้ามเลย
条件はクリアされました。
ข้ามเลย ข้ามเลย skip skip skip
私たちは今 日この瞬間を
100โลผ่านไปละ
絆と定義し、証明することになるでしょう。
โอเค skip เลย skip skip skip
本の中の物語のよ うに、私たちの物語が
skip skip เฮ้ยถ้าโดนกำลังตีนี่
始まり
หลายรอบแล้วนะหลุดเรียนหลายรอบแล้วเดี๋ยวก่อน คือ
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
มันจะหลุดไปไหนอ่ะ คือมันหลายตู้แล้วประเด็นน่ะ อ่ะ ใบที่ 3นะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。これからすっごく面白い。
เคคิโยโคอีกไหมเนี่ย
夏、
โอ้โห
海、楽しみでいっぱいですね、先生。もちろん、修行も忘れていませんよ。
มันจะหลุดไปไหนวะ
給食部の風花です。食べたいものがあったらいつでもおっしゃってください。
แป้วไอ้ม่วง โอ้โหใบสุดท้ายด้วย
本の中の物語の
จะให้คุณลุ้นอะไรไหมเนี่ย อาบิดอส โอ้เป็นตัวที่ต้องการ
釣りの時間だよ。
โอ้เป็นตัวที่ต้องการอีกแล้ว
先生、行こう。
โอเคได้อยู่ได้อยู่ หลายใบเหลือเกินนะตัวที่ต้องการแต่ไม่ใช่หน้าตู้ไอ้ประเด็นที่ผมต้องการจะได้
小さいからってなめないで。
โอเคข้ามไปเลย โอเคหน้าฉันพยายามเพื่อคุณอย่าบอกนะเฮ้ย โอ้ shit
ゲヘナ学園所属、
โอ้ fuck ไม่ต้องสุ่มฮีน่าแล้ว
風紀委員長の空崎ひな。
ได้ไงน้องมาได้ไง ผมสุ่มนายงิสะชุดว่ายน้ำ โอ้ my god เฮคิยาคุอีกแล้วไอเชียส โอ้จะได้ครบทุกตัวละครเลยไหมเนี่ย
今回はガイドだよ。
ไม่เป็นไรนะครับ
修行も案内も
ลุย อย่างน้อยเราได้ฮีนาแล้ว
頑張るね。はあ。
มันต้องมีสักใบแหละ
別に協力するつもりはないんだけど。
ข้ามเลยเสียเวลาละ
食べ物くれるの？
ต้องได้สักตัวละครนะครับทุกคน
どんなの？どんなやつ？
ข้ามเลยข้ามเลย
じゃーん、
คือ
ついに登場。
ได้เฮนามาก็จริงนะเอาจริงก็เป็นตัว damage แดงที่ผมต้องการอยู่ดีแต่คนละตู้ไงประเด็นนะ
さあ、これから楽しく遊ぼう、先生。
โอเค เรากัน ม่วงแล้ว
夢かと思った。
ม่วงแล้ว ทินิตี้โอ้ my god กว่าจะได้นางิสะจัง
ごきげんよう、先生。
โอเค
この度の自警団任務の延長ですね。
นะครับ โอ้โห
トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
โอเค ไม่ต้องอะไรเยอะ โอเคไม่ออกครับ กดแรกเลยไม่สุ่มต่อละ เกลือจัด นึกว่าจะได้ใบแรกๆเลยอะ
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
โอเคนะครับ ผมเพชรผมจาก 56,000 57,000เหลือ 34,000นะครับผม ก็จะเลือกเป็น มิกะเนาะ ถือว่าไม่เกลือนะ เพราะปกติผมจะเปิด 200 โล ผมหวังว่าจะออก 100 โลต่อ 1 ตัวละครนะครับแล้วก็
みそなみか。水着姿で再登
จะเอา 200 โลไปแลกอีกตัวละครหนึ่งก็คือ
って感じかな。
ฮินะนะครับ ถือว่าไม่เป็นไร
これからもよろしくね、
เอาจริงผมก็เอาจริงตอนแรกผมกะว่าจะเปิดนางิสะ
先生。
แล้วก็ไปเปิดมิกะต่อ แล้วก็จะครบ 200 โลพอดีผมก็เลย ไปเลือก ฮินะนะครับ ไม่เป็นไรฮินะออกมาก่อน โอเคนะครับ เราไปสรุปผลกันดีกว่า ก็หลักๆเลย เราจะได้ตัวละครมาใหม่ก็จะเป็น ชิโรโกะ ตอนแรกผมคิดว่าจะเติมซื้อไปเลยนะครับ อยู่ที่ 699 บาทมั้ง เป็นตัวเลือก แล้วก็เป็นฮินะนะครับผม damage แดงที่ผมต้องการอยู่พอดี มิกะนะครับ แล้วก็นางิสะผมหวังว่าจะเปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็ได้เป็นเซบากิไกด์นะครับ แล้วก็ได้เป็น น้องวาคุโมเนาะ แล้วก็เป็นมิโดริชุดว่ายน้ำนะครับ แล้วก็เป็นพีน่าไกด์ ก็โดยรวมก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 แต่มิมือเล่นนี่ผมว่าผมเคยแลกหรือเปล่าวะ มันมีให้แลกหรอวะ จำไม่ได้ น่าจะคนละตัวละครกัน ก็หลักๆเลยก็ ซาสึกิ จากตู้เซีย <laughs> น้องเซียเล่นหนักมาก โอเค แต่ มิกะ ได้เพิ่มเหรอ
こんな風に優しくされたらさ、
โอเคนะครับอัพ4 ดาวไปเลยแล้วก็
嬉しくなっちゃうよね。
นางิสะนะครับ
あら、お心遣い
นางิสะแล้วก็
感謝申し上げます。
ฮินะ ฮินะไม่ได้ เพราะคนละตู้กัน แต่ก็ไม่เป็นไร โอ้แห้งเหมือนกันนะเนี่ย แต่ฮินะ เอ้ย <laughs> แต่ฮินะนี่เหมือนต้องปั้นดาวถึง2 5ดาวปืน2ปืน3มาถึงจะ damage แรง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ดีดีดี อู้ โอเคนะครับ เอาเป็นว่าผมได้สิ่งที่ผมต้องการแล้วนะ คือ เกลือน้อยกว่า CR เยอะเลยนะครับ คือ CR ผมได้ตัวละครมานี่ผมกดอัพ <laughs> คือกดอัพรัวๆเลย ปัญหาจากความเครียดสะสม ปัญหาความเครียดสะสมดูดิ อันนี้ผมขึ้นดาวเป็นปืน1อะนะ ปืน2ของอัพไม่พอ แล้วก็ tier พวก skill EX แล้วนะคือผมยังไม่ได้อัพนะครับ โอเค นะสำหรับการเปิดตู้เฟรส 4.5 ปีนะครับสำหรับเซต สภาน้ำชา ชุดว่ายน้ำนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ